สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้า Retro เกมนะครับของ Retroid Pocket 3 นะครับ เพิ่งมาเลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เพิ่งบินมาถึงเมื่อกี้นี่เอง รอนานมากเพราะว่าเราสั่ง Pre-order นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น3กิกเสียด้วย หายากมาก แต่ก็ตอนนี้ขายกันใน eBay ยังแพงอยู่เลย
ไม่มีการดิ้นรนหนีตาย
โอเค
ของท่านน่ะเป็นรอยเกิดจากการตายไปแล้ว ก็หมายความว่าเขาถูกคนร้ายฆ่าตายก่อนที่จะจับขึ้นไปแขวน
โอเค ของแถมเยอะแยะ <laughs> มี SD card ให้ด้วย
ทิ้งปริศนาเอาไว้
มีปุ่ม อ้าว เฮ้ย ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย นี่ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอวะ อะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ ปุ่มเนี่ยนะ ใครจะมานั่งเปลี่ยนเนี่ย โอ้โห โอ้ ต้องงัดเชียวเหรอ มันน่าจะเล่นได้อยู่ไหม โอเคนี่ครับ แล้วก็มี SD card 32 กิกมาให้ด้วย โอเค กล่องก็ดูดีกว่ากล่องของ n v 1นิดหน่อยนะครับ นี่เป็นเครื่องแรกที่ผมได้จาก Retroid N1 จะขาวล้วนๆ นี่จะมีลายหน่อย ลงทุนนิดนึง มีการติดซีลมาด้วยนะครับ ต้องแกะซีลฝาจะเป็นแบบฝาแม่เหล็ก โอเค แกะแบบไหนดี แกะแบบนี้ได้ไหม
ท่านครูซุน ท่านไขปริศนาที่หยางเจียวไม่สามารถไขได้ ข้าเชื่อว่า
แกะยากจัง
ความชาญฉลาดของท่าน แม้แต่ซือหม่าอี้ก็ต้องยอมแพ้ท่าน ดวงวิญญาณพวกท่าน ตายตาหลับได้แล้ว
โอเค ออกไหมเนี่ย โอ้ แต่วันนี้รู้สึกจะได้หลายอย่าง ได้ทั้งเครื่อง ได้ทั้งเป็น YouTube Partner นะครับ โอเค ออกแล้ว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอเค โอเค ตัวสีเหลือง พอเป็นถาดมาด้านข้างนี้นะครับ โอเค กล่องหรูมากนะครับ ไม่ถึงกับ iPhone แต่ก็โอเคเลยทีเดียว นี่น่าจะเป็น screen protector นะครับ มีสายชาร์จ แท่นชาร์จไม่มี โอ้ทำไมแน่นขนาดนั้นนะ ติดกาวไว้แล้วไงวะเนี่ย เอ้ย โอ้มันโอ้โหเอาออกยากมาก นี่คู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จอยู่ข้างล่าง มีบรรดาของแถมทั้งหลายแหล่ มันลงทุนกับกล่องเยอะไปไหมเนี่ย น้ำหนักเบานะครับ ดูตัวจิ๋วกว่า RG 552 มากเลยนะครับ ดูกระทัดรัดนะครับ เปรียบเทียบกับ RG 552 นะครับ ใกล้เคียง แต่ว่ามันดูพริ้วกว่านะ เล็กมากเลย สวยนะครับ ตัวนี้มีตัวผิวเป็นลักษณะด้านๆนะครับ เลือกสีได้ถูกใจมาก ไอ้นี่มันเล็กๆยังไงวะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกันซิมีแบตมาบ้างหรือเปล่า Memory Card ไม่น่าจะมี ไม่มีนะครับ ไม่มี Memory Card นี่เดี๋ยวเราจะถอดเกมจากเจ้าตัวนี้ยืมตัวนี้มาลองเปิดดูดีกว่าไหมโอเค เอ๊ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว เอาตัวของ 351 ดีกว่า เพราะการ์ดตัว 351 เนี่ย มันค่อนข้างจะดีกว่านะครับ นี่เป็นการ์ด SanDisk นะครับ ขนาดเดียวกับที่ให้มาเลย 32 กิก ตัวนี้มีเกมไม่มากเอาไว้ test นะครับ นี่ก็ดีนะครับ เพราะบางทีมันชอบกระเด็นหลุดมาเหมือนกัน ใส่การ์ดฝั่งไหน ฝั่งนี้ป่ะ ไม่ใช่นะครับ ด้านสีอยู่ข้างบนนะครับ ด้านทองเหลืองอยู่ข้างล่าง โอเค โอเค ดูคุณภาพดูดีมาก ไอนี่ประตูเปิด โฮม ติดครับ <coughs> บูทเลย Retroid Pocket 3 นะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่รู้เขาบูทเข้า Android ได้ด้วยหรือเปล่า น่าจะไม่ได้ เดี๋ยวดูคู่มือครับ
ไม่รู้ว่าข้าจะทำได้ไหม
ไอ้ยะ
เรื่องนี้ข้าจะพยายามถึงที่สุด
นั่นแหละเหมือน Windows Welcome Next กด R1 English กด R1 Connect to Internet Are you sure you want to skip ไม่ skip เลย Open WLAN Setting Use Wi-Fi เปิด Wi-Fi นี่เดี๋ยวมันคงจะ Register หรือเปล่า ใส่ Password เราอะไรวะ 91 เดี๋ยวต้องดู Password แป๊บหนึ่ง สมองเริ่มเบลอร์โทรศัพท์ไปไหนจ๊ะ โทรศัพท์หายหอยไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังถืออยู่เลยโทรศัพท์ บ้าหรือเปล่าวะอ๋ออยู่ในเสื้อแจ็คเก็ต เดี๋ยวนะครับขอหยิบจากโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ดูมันเดเอ้ย อ้าวอยู่แต่กุญแจ แล้วโทรศัพท์มันจะหายไปไหนล่ะเฮ้ย
It's our mission to help people
เ
inaccessible. Our work is filled with danger.
อ้าโทรศัพท์หายได้ยังไง งงวะ
So we can respond to unexpected situations. We can confidently deploy into the field and return home safely to our families.
This sense of confidence is a direct result of our weighty experiments and various verifications that are repeated under all kinds of conditions in order to provide vehicles that are ready for
อ้าวโทรศัพท์ถ่ายอยู่นี่ไงประสาทกินวะเฮ้ย สมองเสื่อม
focus on safety, security, and comfort in every car we make.
บ้าบอจริงๆ
Drive your ambition.
Wi-Fi ชักมึนแล้วเนี่ย <laughs> ชักมึนแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> จำ password ก็ไม่ได้ รู้สึกจะ1194 password อะไรวะ
ฐานะของสมัยอี้ถูกเปิดเผยแล้ว ท่านมีแผนการยังไงบ้างคะ
Password
สินแสน่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเอา password ก่อน
ใจข้าตัดหัวของเขาเท่ากับตัดมือขวาของข้าสิ อีกอย่างหนึ่งข้าจือผีไม่ใช่คนที่กตัญญูนักด้วยนะ
แต่ท่านอ๋องลงคำสั่งมาแล้ว หากท่านเปลี่ยนใจแต่งตั้งคนอื่นแทนน่ะเรื่องนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะ
เรื่องนี้นะข้าได้เตรียมการเอาไว้แล้ว คราวนี้ ต้องขอขอบใจเจ้ามากในความรอบคอบของเจ้าที่ช่วยชีวิตสินแสข้าเอาไว้
คราวนี้เขารอดชีวิตไป แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้อีก ข้าเกรงว่าน้ำไกลจะดับไฟไม่ทัน กลับมาช่วยงานท่านไม่ได้
คราวนี้อิงฝูจะโทษ
น่าจะ 1198745
พ่อมาเล่นงานข้า
อ้าวแบตหมดซะงั้น
พี่ฝู
1198745
ท่านพี่ พี่ร่วมดื่มกับเราสิ ข้าไม่ว่าง พี่ฝูเป็นคนรักการอ่านหนังสื ไม่เคยห่างมือพี่เป็นตัวอย่างที่ดีจริง
นี่จึงสอนการวางตัวของผู้หญิง
ติดไหมเนี่ย
เมื่อเจ้าอ่านมันไม่เว้นวัน เจ้าก็น่าจะรู้นี่ เจ้าควรวางตัวยังไงบ้าง แต่ว่าเจ้าอ่านมันเสียเปล่า เจ้าแหวงกัดผัวของตัวเอง นี่น่ะละเมีย
ๆ ไม่รักผัวผิด ไม่ช่วยผัวผิด ไม่ปิดบังชั่ว ไม่กลัวความจริง นี่คือหน้าที่ผู้หญิง
1 1
แต่สิ่งที่สามีข้าทำมันขัดวิสัยมนุษย์
9 8 7
ไม่ทำตามคำสั่งของพ่อปกป้องคนชั่วไว้
9 7 8
จะให้ข้าช่วยเหลืองั้นเหรอ
พ่อน่ะสูงอายุแล้ว หูก็ตึงตาก็ฝ้า จะให้เดินตามเขา
1 1 9
ต่อจาก สามีของเจ้าต้องหูหนวกตาบอด
8 7 4 5
ขณะนี้เนี่ยทหารอยู่ในมือของข้า และทหารทุกคนต้องทำตามคำสั่งของข้า ข้านี่แหละ คือท่านอ๋องตัวจริง
ที่แท้ ชื่อเสียงอำนาจมันสำคัญกับเจ้าเพียงนี้ และน้ำใจ
เดี๋ยวมาต่อคลิป 2 ดีกว่าครับไปเอา password ก่อนเดี๋ยวจะนาน
ความรักพี่น้อง ความกตัญญู จะสามารถไม่ใยดีกับมันงั้นเหรอ
ก็ประมาณนี้นะครับ ดูทรง
มีอำนาจอยู่ในมือ
โดยรอบก็ดูดี
ใครมีอำนาจในมือ จะมีคนเคารพยกย่องยอมฟังคำ
ครับโอเค